ไอ้หยามกระแทกตัวเองลงนั่งบนแคร่ไม้ไผ่เต็มแรง และความแรงนั่นเอง ทำให้ขาแคร่ข้างหนึ่งพับ เขาหงายหลังอย่างไม่เป็นท่า เจ้าสองคน หัวเราะเสียงงอหาย พลิบตานั่นเอง ไอ้หยามผุดลุกขึ้น แล้วถลันเข้าหาเจ้าสองคนเหมือนกระทิงเปลียว หมัดแรก อัดเข้าที่พุงกะทิไอ้หมอที่ตรวจบัตรตัวงอเป็นกุ้ง เท้าหนักปานท่อนซุง ปาดเข้าที่คอตอ มือปืนหล้มคลืนชักตาตั้ง ไอ้หยามเหมือนฉางเมามัน หันเข้าขยุ่มผมเจ้าหมอที่นั่งจุกหน้าเขียว กระชากขึ้น แล้วกดกำปั้นเข้าที่ปลายคางดังโพละ หลับสนิททั้งสองคน จัดการริบเอาปืนของมันและของเขาเอง แล้วเดินดมไปตามเจ้าหมอนั่น มันไปและกลับ แต่ยังไม่ถึงตัวบ้านก็พบชายหนุ่มหน้าแข็งเป็นหินยืนขวางทางอยู่ มันจ้องหน้าเขม็ง สั่งเสียงเหี้ยมๆมาหาใคร หยุดก่อน ข้ามาพบไอ้แมน ข้าเป็นเพื่อนไอ้แมน ข้าชื่อไอ้หยาม ไอ้หยามตอบเสียงดัง อ้าวก็บอกให้รอก่อนพี่แมนยังไม่ตื่น แล้วมาได้ยังไง ไอ้คนหนึ่งเจอตีนอีกคนเจอกำปั้นหลับทั้งคู่ ไอ้หยามตะเบงเสียงอึง สมุนเสือแมนได้ยินเสียงคนเอะอะ วิ่งพลูมาเป็นแถว แต่ละคนมีปืนครบมือ ถามกันให้วุ่น เกิดอะไรขึ้นเบ้ย เกิดอะไรขึ้นฮะ ไอ้หยามแกล้งแหกปากหลอง กูจะมาพบเสือแมน ไอ้บ้านี่ไม่ยอมให้กูพบ ข้าเตะเอาหลับไปสองคน ไม่มีอะไร พวกไอ้แมนผวากันเป็นแถว รู้สึกว่าพากันตกตะลึงไปหมด ไอ้หยาม จึงแผดเสียงเรียก ไอ้แมนเว้ย ไอ้หยามมาเว้ย ตื่นสักทีสิวะ หมามันจะลุมกัดกูตายห่าแล้ว สมุนไอ้แมนทำหน้าเด๋อดา ทำอะไรไม่ถูก ยืนเป็นหุ่นปั้นกันเป็นแถว ไอ้หยามแหกปากหลองก้องอีกว่า ไอ้หยามมาเว้ยไอ้แมนตื่น มึงจะนอนเอาบ้านเอาเมืองหรือยังไง ได้ผล หนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งวิ่งผ่านเงาไม้มาเห็นใบ พอไอ้หยามเหลือบเห็น ก็แหกปากเรียกอีก ไอ้แมนทางนี้ กูอยู่ทางนี้ พอเห็นหน้ากันถนัด ไอ้หยามก็โวยต่อ มัวนอนกอดเมียเพลินหรือไงวะ แม่ลูกน้องมึงนี่หน้าให้แดกลูกปืนชิบหาย ขวางทางกูตลอดทาง บอกว่าเป็นเพื่อนมึงมันก็ไม่เชื่อ ขอตรวจบัตรตรวจเบอร์ให้วุ่น เสือแมนยกมือขึ้นลูบผมซึ่งไม่ค่อยจะเป็นระเบียบ สั่นหัว พลางเอ่ยขึ้นเรียบๆ ไป ไปคุยกันบนเรือน เตะก้นกันคนละทีสองที แล้วสองเกลอก็เดินคลอกันไป ท่ามกลางสายตาของลูกน้องที่มองตามเป็นแถว ทำไมมึงต้องแหกปากตะโกนด้วยล่ะไอ้ชิบหาย ทำเอากูตกอกตกใจ เมียกูตกใจจนหน้าซีดนึกว่าตำรวจดอดมาหลอมเสียแล้ว กูพูดกับลูกน้องมึงดีๆมันไม่พากันยอม แล้วไอ้หยาม ก็เล่าเรื่องให้เพื่อนฟังตามความเป็นจริง จบลงด้วยการต่อว่า พบมึงพบยากพบเย็นยิ่งกว่าพบเจ้าเมือง อย่างงี้มันแย่นี่บา กูไม่ค่อยสบาย ปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัว กูสั่งไม่ให้ใครมารบกวน มันต้องเลือกเป็นคนๆสิวะ พวกนี้มันไม่รู้จักมึง กูเคยเอ่ยชื่อมึงให้มันฟังเหมือนกัน เล่าให้มันฟังด้วยซ้ำว่ามึงเป็นเพื่อนตายของกู แต่ดวงกูมันไม่ดีมีคนคอยกลั่นแกล้งอยู่เรื่อย มันเลยเป็นเสียอย่างนี้ มึงก็รู้ ทุกอย่างกูรู้เห็นใจไงล่ะถึงได้ทนรอ เออ มึงมีเรื่องอะไรถึงได้มาหากู จะจ้างให้ฆ่าคนหรือ กูมาเรื่องแม่ คนมาจับแม่กูไปเรียกค่าไถ่ มันเขียนจดหมายใส่ชื่อของมึง ฮะ ไอเสือแมนชะงักหยุด ไอ้หยาม เล่าเรื่องให้ฟังอย่างละเอียดละออ แล้วถาม มึงไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์มั่งหรือไง กูเพิ่งออกจากป่ามาอยู่ที่นี่เมื่อวานซืนนี้เอง ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆมึงไม่ได้ไปจับแม่กูมาเรียกค่าไถ่จริงๆนะ ไอ้ชิบหายกูทำอย่างนั้นได้ไงวะ มึงขืนคิดอย่างนั้นเท่ากับมึงไม่รู้จักกู หญิงสาวคนหนึ่งเดินตรงมาหา หล่อนเป็นคนผิวขาว หน้าตาสวยงามตามแบบสาวชนบท พอเสือแมนหันไปพบ หล่อนถามทันที มีอะไรหรือพี่แมน ไม่มีอะไรเพื่อนพี่มาหา เพื่อนตายของพี่ที่เคยเล่าให้ฟังไงล่ะ สยามศรีหราช นี่เมียกัน คนบ้านนี้เอง ชื่อลำไย ไอ้หยามโขงให้เมียเพื่อน โดยไม่คิดว่าเป็นเมียโจร และพูดว่า ยินดีที่ได้รู้จักครับ ไอ้แมนมันดื้อหน่อยนะครับ ต้องลงปากให้หนักๆหน่อย มันจะได้เลิกพยศ ลำไยยิ้มอายๆ ใบหน้าเลือดด้วยสายเลือด เอ่ยขึ้นว่า เชิญบนเรือนสิคะ ไปคุยกันบนเรือนดีกว่า ลำไย ไปเตรียมปูเสื่อตรงชานไว้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่พูดธุระกับสยามเขาเดี๋ยว เสือแมนพูดกับเมียโดยไม่มีหลิวลอยของความเป็นเสือแม้แต่น้อย หญิงสาวหันกลับไปอย่างว่าง่าย น่ารักดี มึงทำยังไงถึงได้เป็นเมียวะ ไอ้หยามกระซิบถาม เมื่อลำไยเดินห่างไปแล้ว รูปหล่อปากหวานและสุภาพเรียบร้อย เสือแมนตอบเรียบๆ เขาไม่รู้ว่ามึงเป็นเสือหรือ รู้แต่กูบอกความจริง กูเป็นเสือเพราะเจ็บใจ กูไม่ได้ทำอะไรผิด มันป้ายสีให้กูผิดเพราะกูไม่ยอมคน มันทำให้กูแขนกูก็ล้างแขน แล้วมึงจะเลี้ยงเป็นลูกเป็นเมียยังไง กฎหมายเขาต้องการตัวมึงอยู่ ก็หลบๆเสียหน่อย นี่ก็กำลังปรึกษากัน จะเข้ากรุงเทพไปอยู่กับเจ้านายเก่า เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียง หางานหาการทำเป็นหลักเป็นฐาน พูดเรื่องของมึงดีกว่าจะเอายังไง ต้องการให้กูช่วยอะไรหรือเปล่า ไอ้หยามถอนหายใจหนักหน่วง ก่อนจะเอ่ยเสียงทุ้มๆ ที่กูมาหามึงนี่อยากจะถามอย่างที่ถามไปแล้วนั่นอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่มึงเขียนจดหมายไปบอกกูคราวโน้นว่ามีคนจ้างมึงให้ฆ่ากู ใครจ้างมึง เกี่ยวกับจับตัวคุณแม่มึงไปเรียกค่าไถ่ด้วยหรือ เสือแมนหยอนถาม อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวยังไม่รู้เลย ไอ้ไกลใช่ไหม ไม่ใช่ คนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวของมึงมาก บอกแล้วมึงคงไม่เชื่อ บอกมาเถอะนะใคร พ่อเลี้ยงโอบบน สยามมองหน้าเสือแมน สบตานิ่ง กูบอกมึงแล้ว บอกมึงก็ไม่เชื่อ มันเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อจริงๆมึงกับโอบอ้อมก็รักกัน คุณแม่ของมึงกับเขาก็ขาไพ่บอลเดียวกัน ใครจะเชื่อ แล้วเขาบอกมึงหรือเปล่า เขาจ้างให้ฆ่ากูทำไม ไม่บอก กูยังนึกมึงไปทำอะไรลูกสาวเขาหรือเปล่า ปลายเล็บกูไม่เคยแตะ แล้วเขาจะฆ่ามึงเรื่องอะไร กูก็คิดอยู่นี่แหละ ถ้าจะให้กูเดานะ เขารู้ว่ามึงจะใหญ่แทนพ่อเขาต้องการเก็บมึงเพื่อเขาจะใหญ่มั่ง ไอ้นี่ก็น่าคิดเหมือนกัน เมื่อเขาต้องการฆ่ากูได้เขาต้องจับแม่กูไปเรียกค่าไถ่ได้ มึงคิดไหม แม่กูเดายาก กูว่าจะให้ดีออกสืบดูดีกว่า กูสืบจนไม่รู้จะสืบยังไงแล้ว ตำรวจยังจนปัญญาเลย ถ้ามึงมีทางช่วยกูอีกแรงปะไล มึงไม่บอกกูก็ช่วย อยากรู้เหมือนกันใครมันบังอาจอย่างนี้ แต่กูจะไปไหนเหมือนใครๆไม่ได้ มันอาจจะช้าหน่อยนะ ช้าก็ยังดี ขอให้รู้เบาะแสเสียหน่อยเท่านั้นกูจะถล่มเอง งั้นมึงลองพุ่งเข้าหาพ่อเลี้ยงอบบุญก่อนใครเพื่อน ปะละอบอ้อม เรียบเรียบเคียงเคียง คงจะได้ระแคะระคายบ้างละ ไอ้ด่วนละ ไอ้หมอนี่สำคัญมาก มึงสืบทางหมอนี่อีกทางเถอะนะ ส่งใครสักคนขอเป็นมือปืนรับจ้างฆ่ากูสักคน คงจะรู้อะไรเร็วเข้านะแมนนะ ไอ้ด่วนมันเป็นเบของพ่อเลี้ยงอบบุญ เขาใช้ให้มันทำอะไรมันต้องทำ มันสำคัญที่แผนโว้ย แผนลึกซึ้งแค่ไหนต้องควานเอาที่ต้นตอ เป็นได้เดียวกันหรือเปล่า เรื่องจ้างฆ่ามึงก็จับคุณแม่ของมึงไปเรียกค่าไถ่ พอรู้ใครเป็นใครเราจึงจะเดาออก เสือแมน ไอเสือปืนสายซึ่งแหกคุกแหกตาราง มากบดานกกเมียสาวอยู่อย่างมีความสุขพูดจาฉะฉาน ไอ้หยามนิ่งคิด แวบหนึ่ง เขานึกไปถึงแสนศึก ความเชื่อมั่นดั้งเดิมกลับคืนมาอีก คนที่คิดจะเป็นใหญ่เป็นโตแทนพ่อน่าจะไม่ใช่ใครอื่น ต้องเป็นแสนศึกแน่ๆสังเกตได้จากเดี๋ยวนี้ โอบอ้อมหันไปประจีประจ๋อแสนศึกอย่างออกหน้าออกตาโดยไม่มีใครขัดขวาง นอกจากไอ้ดวน ซึ่งหมายมั่นปั้นมือให้แสนศึกแต่งงานกับเจ้าประกายรัศมี มึงคิดอะไร เสือแมนถามเมื่อเห็นเพื่อนเกลอนิ่งไปนาน หลายอย่าง เอาสักอย่างหนึ่งสิ พูดลำบาก เรื่องลับ มึงไม่เคยรู้มาก่อน แล้วมึงจะปิดกูทำไม กำลังคิดอยู่นี่แหละ ถ้าเปิดเผยมึงจะเชื่อหรือเปล่า มึงพูดกูเชื่อ คนอย่างมึงไม่เคยโกหกกู มันเกี่ยวกับแสนศึกพี่ชายกูเอง ทำไม พี่แสนศึกมีอะไรหรือ พูดยากว่ะ เรื่องมันยาวเหลือเกิน มึงอยากจะปิดก็ตามใจ ถ้ามันไม่เกี่ยวกับมึงกับคุณแม่ ไอ้หยาม มองหน้าเพื่อนนิ่งครู่หนึ่ง มองเห็นความสนใจจริงๆ จึงถามว่า คนอย่างพี่แสนศึกในสายตาของมึง รู้สึกยังไง มึงนี่ถามแปลก มึงบอกกูตรงๆไม่ได้หรือ พี่แสนศึกทำอะไรที่ไหนเมื่อไรและอย่างไร บอกตรงๆ กูงงกับคำถามของมึง มึงบอกกูก่อน พี่แสนศึกในสายตาของมึงเนี่ยเป็นคนยังไง ดีหรือเลว ก็ได้ กูว่าเป็นคนดีที่สุดที่กูเคยพบ มึงไม่รู้ตอนกูแหกคุก กูหนีเข้ากรุงเทพไปขอความช่วยเหลือ พี่แสนศึกให้การช่วยเหลือกูอย่างดี ทั้งๆที่แกอ่านข่าวหนังสือพิมพ์แล้วว่ากูพังคุกออกมา ถ้าไม่ได้พี่แสนศึกกูคงเจ๋งตำรวจไปแล้ว ไอ้หยาม มีสีหน้ามึนงง พี่แสนศึกไม่เคยบอกมึงหรือ เสือแมนถาม ไอ้หยามสั่นหัว กูขอร้องไม่ให้พี่แสนศึกบอกใคร ให้เก็บเรื่องนั้นไว้เป็นความลับ แกรักษาคำพูดไว้เป็นอย่างดี ถ้าแกปูดให้ตำรวจรู้ ป่านนี้กันไปนอนแอ่งแหมงอยู่ในคุกแล้ว ไอ้หยามคลางแล้วอึ้งไป เสือแมนพูดต่อ คล้ายต้องการจะประกาศความดีงามของแสนศึก มึงรู้หรือเปล่าพี่แสนศึกให้ความช่วยเหลือกูอย่างดีเพราะอะไร เพราะกูเป็นเพื่อนกับมึง แกว่าเพื่อนของน้องก็เหมือนน้อง แล้วแกยังรู้อีกว่าเรื่องที่กูติดคุกติดตารางเป็นเรื่องให้หลายป้ายสีเป็นการกลั่นแกล้งกัน แกเลยให้เงินให้ทองให้เสื้อผ้า แนะนำการปลอมแปลงใบหน้า เปลี่ยนทรงผม กูจึงรอดล่างแหของตำรวจไปได้ พระคุณของพี่แสนศึกอันนี้กูไม่เคยลืมเลย และจะไม่ลืมจนตาย เสียงของเสือแมน หนักแน่นจริงจัง เพราะเหตุนี้ มึงจึงเชื่อมั่นว่าพี่แสนศึกเป็นคนดี กูไม่เข้าใจมึงถามทะแม่งทะแม่งพิกล มีอะไรว่ามาตรงๆดีกว่า มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ มึงเชื่ออย่างนั้นเสียแล้วนี่ถ้ากูบอกมึงคงไม่เชื่อแน่นอน มึงก็บอกกูมาก่อนสิ มึงเอาแต่พูดเป็นปริศนากูจะตรัสรู้ได้ยังไง เสือแมนชักรำคาญ ไอ้หยามนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่วันแข่งเรือ จนกระทั่งมีเรื่องประหลาดประหลาดชวนสงสัยติดต่อกันมา แล้วตบท้ายว่า กูคิดคนเดียว ตัวการเรื่องนี้น่าจะเป็นแสนศึก ส่วนไอ้ด่วนกับพ่อเลี้ยงโอบบุญอาจจะหนุนหลังเพื่อผลพลอยได้ทางการค้า มึงคิดดู แม่กูไม่ใช่แม่จริงๆ การจับตัวไปเรียกค่าไถ่นะไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงหรอก ทำไปเพื่อหลอกกูกับพ่อไปฆ่าเท่านั้น สิ้นพ่อกับกูเสียแล้วแม่ไม่มีความหมายไม่ว่าจะตายหรืออยู่ ไอเสือแมนตะลึงและมึนงง คลางงึมงำ ไม่น่าเชื่อเลย เรื่องอย่างนี้ปิดได้ยังไง เป็นเรื่องจริง แสนศึกพยายามทำดีทุกอย่างเพื่อให้กูเชื่อว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องราวยุ่งๆทั้งหมด แต่บอกตรงๆว่ากูสงสัยเอามากๆแต่คุณพ่อของมึงท่านไม่เชื่ออย่างมึง น่าจะลองเชื่อตามท่านดู กูนึกแล้วว่ามึงต้องพูดกับกูอย่างนี้ มึงคิดง่ายๆหลายครั้งหลายหนที่มึงทำกับพี่แสนศึกอย่างไม่ไหวหน้า ทำไมแกไม่โต้ตอบมึงเลย อันนี้น่าคิดนะ เป็นความฉลาดของเขา ถ้าเขาทำอะไรกู คนเขาต้องมองแกเป็นคนเลว แกทำตัวอย่างนั้นได้รับความเห็นอกเห็นใจจากคุณพ่อคุณแม่มากกว่า กูยอมรับ คุณพ่อคุณแม่รักแสนศึกมาก ไว้วางใจทุกอย่าง กูว่าสายตาของผู้ใหญ่คงไม่ผิดหรอกมึงเลิกมองพี่แสนศึกในแง่หลายดีกว่า ไอ้หยามยิ้มที่มุมปาก เสือแมนถามด้วยความหลอนใจว่า มึงคิดว่ากูเข้าข้างพี่แสนศึกหรือ สยามตอบเรียบๆสีหน้าเฉยเมยว่า เปล่า มึงอย่าเปล่าหน่อยเลย คนอย่างมึงลองเชื่อมั่นเสียแล้วแกะออกยาก แต่กูขอให้มึงเชื่อกูไว้อย่างมึงกำลังตกหลุมพรางของพ่อเลี้ยงอบบุญกับไอ้ดวน ว่าไป ไอ้หยามพูดเสียงหึมๆอย่างน่ากลัว พี่แสนศึกมีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าอยู่แล้ว แกไม่เคยคิดจะออกมาค้าขายเลย มึงลืมแล้วหรือ ครั้งหนึ่งแกเคยพูดกับเราสองคน เมื่อสิ้นบุญพ่อแม่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะตกเป็นของแกคนเดียว แกต้องเป็นคนดำเนินกิจการต่อจากพ่อ นั่นมานานมาแล้ว หนทางพิสูจน์หมาการเวลาพิสูจน์คน บัดนี้เวลานั้นได้มาถึงแล้ว กูไม่เชื่ออย่างมึงคิด กูเชื่ออยู่อย่าง ถ้าจะเป็นไปได้ ก็แค่ไอ้ด่วนกับพ่อเลี้ยงโอบบุญทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มึงเข้าใจพี่แสนศึกผิด ลองดู ถ้ามึงกับพี่แสนศึกแตกสามัคคีกันแล้ว แผนการครองความเป็นใหญ่ทางภาคเหนือจะตกเป็นของพ่อเลี้ยงโอบบุญ เมื่อไอ้ด่วนดำเนินการตามแผนพ่อเลี้ยงโอบบุญสำเร็จ สยามนิ่งฟัง กูพอจะมองเห็นแผนการแล้วแหละ เสือแมนมองหน้าเพื่อนเกลอ เหมือนจะสำรวจความสนใจ ว่าไปสิกูกำลังฟัง ถ้าจริงอย่างมึงว่า คือมึงกับพ่อถูกฆ่าตาย สมบัติจะต้องตกเป็นของพี่แสนศึกอย่างมึงว่าจริง ต่อไปมันจะเปลี่ยนมือไปเป็นของไอ้ดวน ถ้าพี่แสนศึกแต่งงานกับเจ้าประกายรัศมี แต่ถ้าพี่แสนศึกแต่งงานกับโอบอ้อม มึงพอเดาออกไหม หากพี่แสนศึกเป็นลูกเขยพ่อเลี้ยงโอบบุญ สมบัติจะกลายเป็นของใคร ลูกเขยกับพ่อตาจะเข้ากันได้หรือ มึงมองที่ลูกสาวเขาสิ โอบอ้อมเป็นตัวเชื่อม นอนเป่าหูผัวในมุ้งทุกคืน แล้วพี่แสนศึกไม่มีหัวทางการขาด้วย การขาทุกอย่างตกอยู่ในมือโอบอ้อม เท่ากับตกอยู่ในมือของพ่อเลี้ยงโอบบุญ กูคิดอย่างนี้นะ มึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ แล้วมึงคิดว่าแสนศึกจะแต่งงานกับใคร ประกายรัศมีหรือโอบอ้อม มันแล้วแต่จังหวะ ถ้าคำล่ากับกาบแก้วซึ่งเป็นญาติกันช่วงชิงเอาจังหวะไปได้ เจ้าประกายรัศมีก็มีหวัง แต่ถ้าพี่แสนศึกติดพันยุ่งเหยิงกับโอบอ้อมอย่างแกเล่า พี่แสนศึกก็เสร็จโอบอ้อม แกหมายความว่าไอ้ดวนกับคำล่าและพ่อเลี้ยงโอบบุญร่วมมือกัน ไม่น่าจะมีปัญหา แสนศึกตกเป็นเครื่องมือโดยไม่รู้สึกตัว กูคิดอย่างนั้น แต่มึงมีสิทธิ์จะคิดอย่างอื่นได้ เพราะกูคิดตามมึงเล่า ข้อปลีกย่อยอื่นๆกูไม่รู้ เอาละ เป็นอันตกลงกูเชื่อมึง ทีนี้จะเริ่มตามหาคุณแม่ที่ไหน ก็น่าจะเริ่มจากจ่ายค่าไถ่ให้พวกมัน จะได้รู้ว่าใครเป็นใคร มันเงียบไปไม่ส่งคนมาติดต่ออีกเลย มึงก็หาวิธีปล่อยข่าวสิ มึงยินดีจ่ายค่าไถ่เต็มตามจำนวนที่มันเรียกร้อง ยินดีตกลงกันเป็นความลับไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ แล้วมึงจะช่วยกูได้ยังไงมั่งล่ะ กูจะรีบสืบหาที่ซ่อนตัวของคุณแม่ เพื่อรู้จะได้จู่โจมแย่งเอาตัวมาเสีย กูต้องทำอย่างลับที่สุดจะได้ไม่เจอกับตำรวจ กูไม่อยากจะฆ่าใครอีก อยากจะมีลูกมีเมียเป็นหลักฐานเสียที บอกตรงๆ ถ้าไม่ใช่มึง กูไม่ช่วยเป็นเด็ดขาด กูขอบใจมึงมาก กูมีรางวัลให้มึงหรอก เรื่องเล็ก มึงรีบกลับไปจัดการตามที่พูดดีกว่า อย่าเอาเงินมาล่อ กูไม่หิวเงินมึงหรอก ตามสัญญาครับ คลิปที่2 12.00 คลิปต่อไปตอนที่ 71 18.00 ของวันนี้ อย่าลืมนะครับ 1,000 ไลค์ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย 1,000 ไลค์ไม่ยากไม่เย็นนะฮะ ถ้าจะกรุณากดแชร์ไปเยอะๆให้ผมอีกนะฮะ ถ้าไม่ถึง1,000 ไลค์ ผมคงต้องกลับไปออกอากาศตามเดิม คือวันละ2คลิป 6.00 กับ 15.00 ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามและฟังมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ